สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับวิดีโอเพื่อการศึกษาของครูประยงค์ ขันตุลานะครับ วันนี้บันทึกที่ ทุ่งนานะครับ อาจจะมีเสียงนกเสียงไก่เสียงสุนัขนะครับ ก็ให้ถือว่าเป็นปกตินะครับ วันนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับการแต่งคำขวัญเบื้องต้น นะครับ จะแต่งเรื่องอะไร เราต้องรู้บริบทของเรื่องนั้นๆก่อนเสมอ นะครับ บอกว่าไม่มีวิธีการใดนะครับที่เป็นวิธีคิดตายตัวนะครับ มันเป็นแบบเปิดนะครับ เปิดหมายความว่าเราคิดเราแต่งอะไรขึ้นมาก็ถูกหมดนะครับ เพียงแต่ว่าอยู่ในกรอบของเรื่องนั้นๆเท่านั้นเองนะครับ ที่ต่างว่าเราสมมุติว่าเราจะแต่ง คำขวัญนะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็คือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มีอะไรบ้าง เที่ยวแล้วได้อะไร ใครได้ ใครไม่ได้ สนุกสนานนะครับ มีความสุขอย่างไรนะครับ สิ่งเหล่านี้เราต้องรู้ก่อนนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ เอานะครับ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นสำหรับคนที่ยังไม่คุ้นเคย นะครับ มือใหม่หัดขับนะครับ เราก็ ไปเอา คำขวัญนะครับ ที่มีอยู่แล้วนะครับ ไปหาเซิร์ชดูที่มีอยู่แล้วนะครับ สมมติว่าเราได้คำว่าเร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 าเลือกคำว่าเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้นะครับ เราเลือกตัวนี้นะครับ เราก็เอาคำว่าเที่ยวเมืองไทยมาเป็นตัวตั้งมาเป็นโมเดล เพื่อที่เราจะโยงสัมผัสคำว่าไทย มันไปสัมผัสกับคำอะไรได้บ้าง นะครับ เราได้คำว่าเที่ยวเมืองไทยนะครับ เราเอาพยางค์สุดท้ายคือคำว่าไทย เราก็มา หาว่าคำว่าไทยมันไปสัมผัสกับคำอะไรได้บ้าง นะครับ เท่าที่มีก็มีคำว่าใจ คำว่าภัย คำว่าไร คำว่าไหน เป็นต้นนะครับ เอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับ จริงๆแล้วสัมผัสมีเยอะกว่านี้นะครับ กรณีแรกนะครับ กรณีแรกคำว่าเมืองไทยไปสัมผัสกับคำว่าใจ ทีนี้เราก็มาคิดดูว่าคำว่าใจมันมีอะไรบ้าง นะครับ คำที่หนึ่งเที่ยวเมืองไทยสุขใจจังเลย เห็นไหมครับ โอ้ ง่ายๆเลย สุดยอดด้วย เที่ยวเมืองไทยอิ่มใจอิ่มกาย เนี่ย ได้เลยนะครับ เที่ยวเมืองไทยสะใจจริงๆ เที่ยวเมืองไทยหัวใจพองโต อย่างนี้แหละครับ ส่งสัมผัสไปอย่างเงี้ย ก็ได้แล้วครับ สี่ คำขวัญนะครับ ง่ายๆ ต่อไปนะครับ คำต่อไปที่ที่เราได้คิดไว้นะครับ คำว่าภัยนะครับ ท่องเที่ยวไทยสัมผัสกับคำว่าภัยอย่างไร คำที่หนึ่ง ท่องเที่ยวไทยปลอดภัยทุกที่สุด นะครับ คำที่สอง ท่องเที่ยวไทยปลอดภัยหายห่วง ที่สาม ท่องเที่ยวไทยปลอดภัยทุกที่ คำขวัญที่สี่ ท่องเที่ยวไทยปลอดภัยทุกคนนะครับ เห็นนะครับ ง่ายๆนะครับ อ้าวนะครับ ตัวต่อไปที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ท่องเที่ยวไทยไทยมันไปสัมผัสกับคำว่าไรนะครับ ในกรณีไหนบ้างนะครับ ท่องเที่ยวไทยเป็นไรที่สุดๆเลย ท่องเที่ยวไทยอะไรอะไรก็ปลื้ม ท่องเที่ยวไทยอะไรอะไรก็ประหยัด ท่องเที่ยวไทยอะไรอะไรก็เกินคาด สุดยอดเลยนะครับ เห็นไหม ถ้าเรามีโมเดล ถ้าเราเอาอะไรมาเป็นตัวตั้งไว้อย่างนี้ มันก็จะเป็นวิธีคิดที่ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ มีอีกไหมคำว่าไรนะครับคำว่าไรท่องเที่ยวไทย นะครับ คือกำไรของชีวิต ท่องเที่ยวไทยคือกำไรเป็นของชาติ ท่องเที่ยวไทยกำไรพัฒนาชาติ ท่องเที่ยวไทยกำไรของทุกคนนะครับ จะเห็นว่า มันง่ายถ้าเรามีตัวตั้งไว้อย่างนี้นะครับ คือวิธีคิดนะครับ ฝากแนวทางนี้นะครับ ฝากข้อคิดลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้ผู้ที่สนใจให้ได้เรียนนะครับ ได้นำไปเป็นแนวทางนะครับ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้มากขึ้นนะครับ ติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า Prayong Prayong นะครับ ครั้งแรกมันขึ้นมาแล้วครั้งต่อไปแค่พิมพ์ว่า พี อาร์ มันก็จะขึ้นเลยนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ยังไงก็กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ